ไปต่อไป ต่อไปข้อสิบห้า หอรมของเลขสองจำนวนคือห้าครนคือ สองพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ ถ้าเลขตัวแรกคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถามว่าเลขอีกตัวหนึ่งคืออะไรเอาละครับตัวนี้ดอกจันครับหน้าออกอีกแล้ว ดอกจันดอกจันข้อสิบห้าไว้ หน้าออกหน้าออก อันนี้ดูดีนะ เป็นความรู้เรียนถึงระดับมมสี่ก็เรียนนะอันเนี้ยมสี่ก็ใช้นะฮะอ้าวดู จำมาเลยนะมันมีสูตรอยู่อันหนึ่งมันมีสูตรอันหนึ่งคอรนอจดจดจดทุกคนจด คูณกับหอรม จะเท่ากับ ผลคูณของเลขสองจำนวน นั้นเอาละครับยกตัวอย่างเช่น อ่ะพร้อมนะดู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  ดูนะนี่ตัวอย่างนะดูตัวอย่าง อันนี้เป็นสูตรนะเป็นสูตรใช้เยอะใช้เยอะอันนี้ นะ อ่ะลองดูตัวอย่างสิบสองแยกไปอะไรสิบสอง สองคูณสองคูณสามใช่ป่ะ แปดแยกไปอะไรสองคูณสองคูณ สองทันไหม อ่ะดู เอาหอรมอก่อนหอรมอเท่าไหร่หอรมอ หอรมอเนี่ยหอรมอตัวที่เหมือนกันหอรมอได้อะไร สี่ คอรนอก็คือสี่คูณสามคูณสองใช่ไหมเท่าไหร่เอ่ย สี่คูณสามคูณสอง ยี่สิบสี่ นะดูนะนี่คอรนอยี่สิบสี่นะหอรมอสี่นะผลคูณของเลขสองจำนวนนั้นก็คือสิบสองกับแปด ทันไหมเลขที่เอามาใช้เนี่ยคือสิบสองกับแปดอ้าวเท่ากันไหมลองดูสิเท่าไหม เท่าไหม เท่าไม่เท่าเท่าโอเคเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสูตรที่เรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นข้อสิบห้าเรามาดูครับข้อสิบห้าบอกว่าอะไรฮะ หอรมอของเลขสองจำนวนคือห้า คอรนอคือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถูกไหมฮะ แล้วบอกเลขตัวหนึ่งมาเลขตัวแรกคือเลขอะไร หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถามว่าตัวเลขอีกตัวหนึ่งคืออะไรโอ้โหสบายเลยจัดการเลยเร็วเลขตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือเลขอะไร เอาคอรนอกับหอรมอคูณกันเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับเลขอีกตัวหนึ่งที่ต้องการหาเพราะฉะนั้นเลขตัวตัวที่การหาคือเลขอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
เท่าไหร่ครับ ร้อยอะไร ร้อยสิบ เข้าใจไหมวิธีดูงี้เข้าใจไหม งงป่ะเอ่ย อันนี้ดูให้ดีนะนี่ม สี่เขาก็เรียนแบบนี้นะสูตรนี้มีเรียนม สี่อีกนะ คอรนอหอรมอคูณกันได้ผลคูณของเลขสองจำนวนเนี่ย นะนี่ดูให้ดีๆน่าสนใจน่าสนใจอ้าวต่อไปข้อสิบหกข้อสิบหกโอ้โหอันนี้ดีอีกแล้วครับดูเลย ข้อสิบหกก็บอกว่าระฆัง สามใบ ตีทุกห้านาที แปดนาทีสิบสองนาทีเริ่มตีพร้อมกันครั้งแรกแปดโมงครึ่งถามว่าตีพร้อมกันครั้งต่อไปเวลาเท่าไหร่ เอาล่ะครับเราก็เอาตัวเลขมาเลยห้า แปด สิบสองเอามาหาอะไรข้อนี้ หา คอรนอคอรนอเท่าไหร่ครับช่วยหาหน่อยเร็ว คอรนอครับคอรนอ คอรนอ นะห้าก็คือห้าเฉยๆใช่ไหมแปดมองเป็นอะไรแปดมองเป็น สองคูณสองคูณ คูณคูณคูณอะไร สองสิบสองมองเป็นอะไร สองคูณสองคูณ สามเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนกันเอามาตัวหนึ่งคือสอง ตัวนี้เหมือนกันเอามาตัวหนึ่งคือสอง นะที่เหลือไม่เหมือนนะฮะก็เอามาเลยห้า สอง สามเท่าไหร่ครับคอรนอ คอรนอร้อย ยี่สิบร้อยยี่สิบตัวนี้หน่วยเป็นนาอะไร นาทีร้อยยี่สิบนาทีกี่ชั่วโมงครับ เอาหกสิบหารได้กี่ชั่วโมง สองชั่วโมงหมายความว่า ครั้งแรกที่ตีชนกันเนี่ยคือแปดโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นจะตีพร้อมกันอีกทีที่เวลา สิบโมงครึ่งนะสิบโมงครึ่งเข้าใจยังก็คือหลักการข้อนี้คือการหาคออะไรนั่นเอง คอรนอนะคือพูดง่ายๆคือเราต้องรู้ว่าโจทย์ต้องการให้เราทำอะไรจังหวะที่พร้อมกันคือคอรนอนั่นเองนะโอเคนะครับ ต่อไปข้อสิบเจ็ด คอรนอของสิบ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ กับหอรมอของยี่สิบสี่ สามสิบ สี่สิบสองต่างกันเท่าไหร่โอ้โหข้อนี้ฝึกหาคอรนอชัดๆเลยอ่ะมาดูครับ ข้อสิบเจ็ดครับ เอาคอรนอก่อนเร็ว ข้อสิบเจ็ด สิบมองเป็นห้าคูณสอง สิบห้ามองเป็น ห้าคูณสาม สิบแปดมองเป็นสามคูณสามคูณสอง แล้วก็ยี่สิบมองเป็นห้าคูณสองคูณสองคอรนอเท่าไหร่ อ่ะคิดเร็วคอรนอ นี่ห้าเหมือนกันเนี่ยเอามาตัวหนึ่งนะสามเหมือนกันเอามาตัวหนึ่ง นะตรงนี้สองเหมือนกันนะเอามาตัวหนึ่ง ที่เหลือไม่เหมือนเอามาหมดเลยเลขอะไรบ้าง สามกับสอง ได้อะไรครับตกลง ร้อยอะไร ร้อยแปดสิบ ทันเปล่าเอ่ย นะต่อไปต่อไปหอรมอนะยี่สิบสี่ สามสิบสี่สองยี่สิบสี่มองเป็น ยี่สิบสี่มองเป็นหกคูณสี่ สามสิบมองเป็นหกคูณห้าสี่สองมองเป็นหกคูณเจ็ดเพราะฉะนั้นหอรมอคือเลขอะไรหอรมอ หอรมอนี่คือส่วนที่ทำไมกันหมด เหมือนกันหมดทั้งสามตัวก็คือเลขอะไร หกเขาถามว่าต่างกันเท่าไหร่ครับ เขาถามว่าตัวเลขสองตัวนี้ต่างกันเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย ร้อย คิดออกไหมร้อยอะไรร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะร้อยเจ็ดสิบสี่ โอเคนะครับ ไม่ยากเลยนะก็ฝึกหาหอรมอคอรนอนั่นเองนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูโจทย์ประยุกต์ดีกว่าน่าสนใจกว่าเยอะเลยอ่ะทุกคนอ่านโจทย์ข้อสิบแปด นะ สมุดเจ็ดสิบสองเล่ม ดินสอเก้าสิบ หก จัดเป็นชุดๆเท่าๆกันนะโดยไม่มีของเหลือเลยแสดงว่าลงตัวนะ ให้นักเรียนได้อย่างมากที่สุดกี่คน อย่างมากที่สุดกี่คนจัดเป็นชุดเหมือนเหมือนกันนะชุดเอ่อชุดหนึ่งอาจจะมีสมุดกี่เล่มนะดินสอเท่าไหร่ว่าไปนะฮะเอาละครับเราก็ทำการหาหอรอมอเท่าไหร่ครับหอรมอ เจ็ดสิบสองมองเป็นอะไรเจ็ดสิบสองมองเป็นยี่สิบสี่คูณสาม เก้าสิบหกมองเป็นยี่สิบสี่คูณสี่เพราะฉะนั้นหอรมอคืออะไร ยี่สิบสี่ทันไหม วิธีการคิดก็คือว่าเราก็จัดเลยนะเอาดิสมุดก่อนนะสมุดสมุดเนี่ยนะแบ่งเป็นสามเล่มกี่กอง นะชุดหนึ่งสามเล่มนะ ได้ทั้งหมดกี่ชุด ยี่สิบสี่ชุด แล้วก็ดินสอชุดหนึ่งเท่าไหร่สี่แท่งได้กี่ชุด ได้ยี่สิบสี่ชุด หมายความว่าหนึ่งชุดเนี่ยจะประกอบด้วยหนังสือสามเล่ม แล้วก็ดินสอ สี่แท่งอย่างเงี้ย นี่คือหนึ่ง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 ชุดนึกออกไหมมีอย่างเงี้ยกี่ชุด มีทั้งหมดกี่ชุด ยี่สิบสี่ชุด ชุดหนึ่งแจกให้เด็กคนหนึ่งเพราะฉะนั้นจะแจกเด็กจะได้กี่คน ชุดหนึ่งให้เด็กคนหนึ่งมีทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดใช่ป่ะ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นแจกเด็กให้เด็กได้กี่คน ยี่สิบสี่คนนะฮะแจกได้อย่างมากที่สุดยี่สิบสี่คนนะฮะตอบข้อ ข้ออะไรเอ่ย ข้อสี่งงไหมนี่งงไหม นะก็คือมีของอยู่แล้วเราจะแบ่งให้เท่าๆกันแจกให้เท่าๆกันนะโดยแบ่งชุดๆๆออกมานะครับ ต่อไปข้อสิบเก้า ข้อสิบเก้านี้โอ้โหน่าสนใจมากเลยข้อนี้ อ่านโจทย์เลยครับ นะบ้านใครเป็นสวนนะจะได้รู้ว่าเออต้องใช้รั้วทั้งหมดกี่ต้นเสาทั้งหมดกี่ต้น <laughs> ลองดูนะนะถ้าบ้านใครเป็นสวนหรือต้องการล้อมรั้วนะครับเขาบอกว่ากว้างยี่สิบสี่ ยาวสามสิบสอง นะยี่สิบสี่กับสามสิบสองนะ เสร็จปั๊บต้องการปักเสานะปักเสาให้มีระยะห่างเท่าเท่ากัน เดี๋ยวเลิกแล้วข้อเดียวเท่าเท่ากัน
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อ่าเท่าเท่ากันทำไงฮะยี่สิบสี่มองไปอะไร แปดคูณอะไร สาม สามสองมองไปอะไรแปดคูณอะไร
คูณสี่
สี่นั่นหมายความว่าระยะที่เท่ากันคือกี่เมตร แปดเมตรอ่าตรงนี้ยี่สิบสี่แบ่งเป็นช่องละแปดได้กี่ช่อง แปด แปด แปดกี่ช่องสามช่องเพราะฉะนั้นปักเสาตรงนี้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  ด้านนี้ก็เหมือนกันนะปักตรงนี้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 ทันไหม สามสิบสอง แบ่งเป็นกี่ช่อง สี่ช่องนะสี่ช่องเพราะฉะนั้นตรงนี้คือปักเสาปักเสาปักเสาตรงนี้แบ่งสี่ช่องนะปักเสาปักเสาปักเสาสรุปแล้วมีเสาทั้งหมดกี่ต้น
สี่ สี่เป็น เอ้ยสิบสี่สิบสี่
กี่ต้นฮะนับเลย
สี่
ด้านนี้สี่ด้านนี้สี่ก็แปดแล้วนะข้างบนอีกสามข้างล่างอีกสาม
สิบสี่
อีกหกเป็นสิบสี่ต้นนะสิบสี่ต้นเอาละครับเรียบร้อยนะครับอ่ะอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายยี่สิบ อ้าวดูเลย ยี่สิบนะ เชือกสามเส้นนะฮะยาวสิบแปด สี่สิบห้าแล้วกอ นะ ตัดเป็นเส้นยาวเท่าเท่ากันยาวโดยไม่เหลือเศษเลยนะถามว่าตัดแล้วเนี่ยได้ยี่สิบแปดเส้นถามว่ากอยาวเท่าไหร่อ่าเรามาดูครับเรามาหาก่อนสิบแปดกับห้าสิบสี่หอรมอได้อะไรครับ สิบแปด ห้าสิบสี่หอรมอได้อะไร สิบแปดก็เก้าคูณสอง ห้าสี่ก็เก้าคูณหกเป็นหอรมอคืออะไร เดี๋ยวเขาบอกว่าตัดให้ทำไมนะ โดยไม่เหลือเศษเลยนะฮะให้รวมกันแล้วได้ยี่สิบแปดเส้นนะยี่สิบแปดเส้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาเอา แต่แต่ละเส้นยาวเท่าๆกันด้วยนะ นะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้มองเป็นหกคูณสามแล้วกัน นะหกคูณสามนะ แล้วก็ห้าสิบสี่มองเป็นอะไร มองเป็น อ่า เดี๋ยวสี่สิบห้าโทษทีสี่สิบห้า สี่สิบห้านะมองเป็นสิบห้าคูณสามพูดง่ายๆก็คือเราต้องการยาวเส้นละสามเมตร สิบแปดก็ตัดเป็นเท่าไหร่ สิบแปดเมตรตัดเป็น เส้นละเส้น เส้นละสามเมตรได้กี่เส้น เส้นละสามเมตรได้กี่เส้นฮะ หกเส้น สี่สิบห้า เมตรเส้นละสามเมตรได้กี่เส้น เส้นสามเมตรได้กี่เส้น ได้สิบห้าเส้น คราวนี้เขาบอกว่าทั้งหมดรวมแล้วมันกี่เส้นนะ ยี่สิบอะไรยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้ต้องกี่เส้น นี่อะไรละ ยี่สิบเอ็ดขาดอีกเจ็ดนะฮะแล้วยาวเส้นละสามเมตรเพราะฉะนั้นครับนี่ตัวเลขที่เราอยากได้ครับเท่าไหร่เอ่ย เส้นละสามเมตรเจ็ดเส้นเพราะฉะนั้นเส้นนี้ต้องยาวเท่าไหร่ กอไก่ต้องคืออะไร อ่ายี่สิบเอ็ดจบนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ ข้อสี่
แล้วทำไมตรงนั้นมันเป็น
นะคือข้อนี้เนี่ยทำได้หลายวิธีนะอ้าวจริงๆแล้วถามว่า ตัวนี้ตัดเป็นเส้นละเก้าได้ไหมได้เราลองมาดู ดูนะฮะ สิบแปดเมตรถ้าเกิดตัดเป็นยาวเส้นละเก้านะเส้นละเก้า ก็ตัวนี้ก็ได้สองเส้นถูกไหม สี่สิบห้าเมตรถ้าเส้นละเก้าเท่าไหร่ เส้นละเก้าเมตรได้กี่เส้นห้า เพราะฉะนั้นถ้าให้รวมแล้วได้ยี่สิบแปดเส้นตรงนี้ต้องเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเส้นละเก้าเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจริงๆแล้วคำตอบหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก็ต้องมีแต่ในช้อยมีไหม ไม่มี พูดง่ายๆคือเขาต้องเลือก ตัวที่มีในช้อยด้วยคือข้อสอบแบบนี้เนี่ยมันมีได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ แต่ในช้อยที่ให้มาเนี่ยมีคำตอบที่ถูกแค่ ข้อเดียว นึกออกไหมนะอันนี้จริงๆแล้วมันจะยาวสามก็ได้ยาวหกก็ได้ยาวเก้าก็ได้นะมีได้สองประเด็นนะครับโอเคเอาละก็เป็นว่าจบในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะครับไปดูดีๆนะโอเคครับ